งานกินจุ้งกันหรือกินกุ้งจันท์
ของชั่วโมงที่สองการยังช่างอยู่ จัดถึงวันที่ สิบหก นะครับรีบมาทุกวันวันละ หนึ่งพัน โลครับ ไม่ต้องกลัวหมด
นาทีทองครับ อยู่ที่ฝีมือครับ นี่คือจอมยุทธเด้ จอมยุทธย่างกุ้ง สวัสดีครับตอนนี้ ideax พาคุณผู้ชมมาที่เซ็นทรัลจันทบุรีครับ
ใครที่เพิ่งมานะครับอยากได้บัตรคิวรับบัตรคิวด้านหน้านะครับ ตอนนี้
วันนี้มางานนี้ครับ
เรา
งานกินจุ้งกันหรือกินกุ้งจันท์
ของชั่วโมงที่สองการยังช่างอยู่
เอ้ยถูกแล้ว
สูงสุดตอนนี้อยู่ที่แปดกิโล
ตอนนี้ฮะ
สี่ขีด
ด้านหลังก็จะมีพิธีเปิดเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแต่ตอนนี้ไฮไลท์ที่สำคัญมาทางนี้เลยนี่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 
แปดกิโลสี่ขีดใครจะชนะแปดกิโลสี่ขีดได้ มาลอง
นี่
ลุ้นจาก
เขามีการตักกุ้งครับ
ส่วนใครอยากจะได้น้อย
ตอนนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งหมดรอบไป
แต่น้อยสุด หนึ่งนาทีเท่ากันทำไมตักไม่เท่ากันงงมากพร้อมตรงนี้เพราะว่ายังไม่เสร็จ
นะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเอาไปดูบรรยากาศตรงนี้ มีมีกระโดดด้วยครับ
ตังแล้วเทเองได้เลย
อืม
ด้านนู้นถุงเรามีเหลืออีกไหมขายใจจริงเหรอ
กติกติกามียังไงครับ
กติกาก็คือ หกสิบ วินาทีครับตักเท่ากันใครได้เยอะสุดก็ได้เท่านั้นไปครับตอนนี้สูงสุดอยู่ที่แปดกิโลกับสี่ขีดหกสิบวินาทีครับแต่น้อยสุดหกสิบวินาทีได้หกขีดครับ
ครับผม ได้เท่าไหร่ก็
ได้เท่าไหร่ก็ชั่งโลเลยครับกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทราคาตลาดอยู่กิโลละสองร้อยแปดสิบบาท
เอากลับ อ๋อ
ยังไงก็คุ้ม
คุ้มแน่นอน
คุ้มแน่นอนครับ
ลงทะเบียนนี่ก็ก็ก็มีราคาอยู่
ก็แค่รับบัตรคิวเฉยๆครับรับบัตรคิวได้เลยทั้งนั้นเราจะมีน้ำจิ้มพริกเกลือสูตรจันทบุรีแจกด้วยเพียงแค่ติดตาม
อ๋อ อืม
TikTok Facebook ไอ จี ของเซ็นทรัลจันทบุรีก็ได้ฟรี
อ๋อเช็คอินเลยอืม
อร่อยมาก ส่วนใครที่เป็นสแกนเซ็นทรัลเองก็สามารถมีเตาย่างก็ย่างฟรีกินได้เลยครับ
โอ้
จัดถึงวันที่สิบหกนะครับรีบมาทุกวันวันละ
ครับ
หนึ่งพัน โลครับไม่ต้องกลัวหมดกุ้งหมดคือจบครับ
อ๋อ โอ้โหนี่กุ้งยังมาเยอะเลยนะ
กุ้งมีเยอะครับตอนนี้กุ้งมีเยอะครับ
อ๋อ
ทีมงานก็ยังไม่ได้กินนะครับ
โอเค
กิโล นับยังไง
นี่คือกิจกรรมตักกุ้งฮะ
ศูนย์สี่แปลว่าอะไรสี่ศูนย์สี่ใช่ไหม
เปิดรอบการซื้อขายกุ้งราคาพิเศษต่ำกว่าท้องตลาด
อ๋อสี่ศูนย์สี่ครับพี่สี่ศูนย์สี่
แค่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้น งานนี้ต้องมีการวัดฝีมือกันหน่อย
ใครที่เพิ่งมานะครับรับบัตรคิวยังรับได้อยู่นะครับบัตรคิวไปถึงสองร้อยคนแล้วนะครับต่อพี่ต่อเลยครับตะกร้าแดงครับ
หรือเรียกว่าวัดดวงดีกว่า ตักได้เท่าไหร่ชั่งกิโลจ่ายตังกันเลยฮะ ราคาพิเศษหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้
ถูกกว่าท้องตลาดครึ่งหนึ่ง
มาเลยครับอันนี้เกินแปดห้าแน่นอนครับ
ตักเสร็จจะเก็บกลับบ้านไปทำกินที่บ้านหรือจะย่างที่นี่เลยก็ได้มีเตาให้จุดไฟรอไว้เลยครับ
ได้จะให้ได้เลยถุงมีเยอะแยะมากมายไก่กองมะลิกระทือ อันนี้จ่ายตังค์ได้ยังก่อนก่อนจะไป
พร้อมด้วยพนักงานย่างให้ฟรีๆ
ท้ายของรอบที่สองเชิญครับ ที่ฮังกี้เด
หรือจะย่างเองก็ได้
เราจะกินกุ้งกันให้ฉ่ำสุดเลยก่อนครับพี่ขาเอาออกก่อนนะครับพี่โอเคพอดีกูจุดจุด
ย่างเสร็จ เราก็มีน้ำพริกเกลือแถมให้อีกฟรีๆนะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานทีเดียวนะครับ
หกสิบวินาทีต่อจากนี้กิโลละหนึ่งร้อยสิบเก้ามันไปแพ้
เปิดให้ตักกันทุกวันจนกว่ากุ้งจะหมดครับ
หรอ
มีกุ้งเป็นตันๆให้ตักกัน
ไม่ทันจริงๆ
ราคาพิเศษครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้น
ตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบวินาที
ต่ำกว่าท้องตลาดเยอะ
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายยี่สิบวินาทีสุดท้ายหกห้าสี่ สามสองหนึ่ง ถึงจากไปหนึ่งอัน
แล้วที่
ถึงบอกว่าลาก่อนกิโลสามสิบสี่แสดงว่าหกขีดต้องร้อยกว่านี้มากรอบนี้
ไปไปดูขยะ จะไปดูขยะยั่วน้ำลายนิดนึง มาแล้วครับนาทีทองครับ ตักได้เอาไปเลยครับ อยู่ที่ฝีมือครับนี่คือบรรดาจอมยุทธทั้งหลายนี่คือจอมยุทธเด้ จอมยุทธย่างกุ้งนะนาทีทองนะครับ โอ้โหช่างเป็นอะไรที่มันน่าสนุกมากนะฮะ ช่างทรมานอะไรอย่างนี้เพราะว่า กลิ่นหอมมาก กลิ่นโคตรหอมอ่ะดูเลยครับ เป็นเตาที่เหมือนเตาปิกนิกอ่ะใช้แต่ใช้เอ่อเป็นถ่านนะฮะนี่มันเหมาะกับการย่างกุ้งมากทีเดียวนะฮะ ได้ได้ได้กี่โล
ใช่ ห้าโล
ห้าโล คิดคิดว่าเพียงพออยู่แล้วไหม ห้าโล
พอค่ะ
พอพอพออันนี้คือทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะค่อยๆย่าง
อ๋อค่อยๆย่างไปเรื่อยๆ
ใช
อ๋อ
่ อันอันนี้คือเหมือนเหมือนตักแล้วก็คือใครตักได้เท่าไหร่ก็
แต่ซื้อซื้อคือเข้าไปร่วมสนุกด้วยการซื้อแล้วก็ร่วมตัก
ใช่ใช่ ใช่ราคาเขาค่อนข้าง
อ๋อแล้วก็ย่างเอง
ใช่หรือว่าจะให้น้องเจ้าหน้าที่ย่างให้ก็ได้
อ๋อราคาเท่าไหร่
กิโลละร้อยหกสิบเก้าบาท
ต่อต่อหนึ่งตั๋ว ตั๋วหนึ่งใบ
ตัวหนึ่งใบตักได้เท่าไหร่ก็ได้อยู่ที่ความสามารถ
หนึ่ง เวลา
หกสิบวิ
ได้ห้าโล
ใช่
พอใจไหมฮะ
พอใจค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าทานเองนะ
อ๋อใช่
แต่ว่าปีนี้ตัวเล็กนิดนึง
อ๋อ หรือว่าเราเราตักได้แต่ตัวเล็กหรือเปล่า
มันข้างในอ่ะมันมองไม่เห็น
อ๋อมันมืดด้วยอ๋อเขาก็มีกลกลกลยุทธ์ของเขาหน่อยนึงอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เจ้าหน้าที่ย่างอันนี้ก็คือถ้าแบบเราไม่รอเจ้าหน้าที่ย่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ย่างเองได้เลยแต่ถ้ารอก็นานหน่อย
เนาะและอันไหนมืออาชีพกว่าระหว่างย่างเองกับเจ้าหน้าที่
ย่างเองดีกว่า
มั่นใจกว่า
มั่นใจกว่า
โอเคมันมันมีความยากไหมมันหัวมันใหญ่ๆแบบนี้มันกุ้งแม่น้ำใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ
ก็มันยากมันยากกว่ากุ้งทะเลไหมฮะ
เอ่อถ้ากุ้งขาวทะเล มันมันย่างแล้วมันไม่อร่อยกุ้งขาวเหมาะสำหรับการทำอาหารอันเนี้ยเหมือนเหมือนจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ
อืม อืม แล้วมันสุกยากไหมบริเวณหัวมันจะใหญ่กว่า
ไม่สุกยากค่ะแป๊บเดียวก็สุกแล้วแต่ว่าไฟมันไม่ค่อยแรง
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนย่างนานถ้าไฟแรงก็แป๊บเดียว
แต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า
มันร้อนพี่
ไม่กินนะฮะกินกินทรมาน <laughs> โอเคขอบคุณครับ ต่อไปเราก็จะได้น้ำหอมกลิ่นกุ้ง
สามเจ็ดสี่ รอบต่อไปรอบ
เราจะไปดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วกำลังเล็งดูนะฮะอ่ะไปดูหนึ่งนาทีต่อจากนี้ไปไปหนึ่งนาทีดู
เริ่มได้หกสิบวินาทีครับกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้น
เอาจ้วงกวาดอันนี้เริ่มกวาดแล้วฮะกวาดลงไปชุดแรก
ใครที่อยากรับสิทธิ์นี้สามารถรับบัตรคิวตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
กวาด
เริ่มจับ ตอนแรกคือห้าโมงเย็นกิโลละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทราคาตลาดสองร้อยแปดสิบบาท
กวาด กวาด
งานกินกุ้งจันท์ครั้งที่สอง
วืบก็ให้
ยังไงก็
ดูทางนี้
ผ่านไปแล้วสามสิบวินาที
จ้วงเข้าไป อ่ะจ้วงเข้าไป
สามสิบวินาทีนะจ๊ะสามสิบวินาที
จ้วงเข้าไป
น้อยอีกน้อยอีกน้อยก่อนเรื่องดูด้วยครับเด็กน้อยจากภาพยกไม่ไหวครับยกไม่ไหวตักไม่ได้แล้วหนึ่งตัว
ได้เยอะไหม ได้เยอะไหม โอ้โหเดี๋ยวนี้มีแต่สุภาพสตรีทั้งนั้นเลยนะฮะ
สี่สิบวินาทีผ่านไปเหลือยี่สิบวินาทีสุดท้าย
อ้าว ตักไปคุยกันไปนะอ่ะ
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายได้สามตักเร็ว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 เหลือเวลาสิบวินาทีสุดท้ายเก้าแปดเจ็ด
อืม เจ็ดอือหือ
หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง ยกสวิงออกจากบ่อ หยิบตะกร้ามาทางนี้ค่ะ คุณสวิงเอาตะกร้ามาตรงนี้
โอ้
แป๊บนึงนะคะรอก่อนนะจ๊ะ รอก่อน
โอเคครับ พอใจครับ
คาดว่ากี่โล
น่าจะสามโลครึ่งถึงสี่โลกว่า น่าจะสี่โลสี่โล
โอ้อันนี้ พอกินแน่นอน
พอก่อนอ่าใช่ใช่ใช่
แต่พอกิน โอเคก่อน
อ่ะก็เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยจบ
ครับผมแต่กล้าหลุดน้อยหน่อย
อ่าจบเอาไปปล่อย
โอ้โอเคครับ
นี่ก็คือมาตรการหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือ
งานเทศกาลกินกุ้งจันท์ครั้งที่สองซึ่งเราเองได้ยกทะเลจันทร์เข้ามาณที่นี้และอยากให้ทุกคนได้มาลิ้มลองกุ้งและก็อาหารทะเลคุณภาพดีและเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราก็มีร้านค้าต่างๆนะคะที่มีชื่อเสียงในจังหวัดจันทบุรีมาร่วมงานกับเราและมหกรรมอาหารในครั้งนี้เนี่ยเราตั้งใจอยากจะยกระดับให้เป็นสากลนะคะแล้วก็ชื่อดังไปทั่วจังหวัดจังหวัดจันทบุรีและประเทศของเรานะคะศูนย์การค้าของเราตระหนักเป็นอย่างยิ่งค่ะอยู่เสมอว่าในการสรรสร้างงานต่างๆเนี่ยเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดและส่งเสริมอาชีพของผู้คนในจังหวัดจันทบุรี รวมถึงเกษตรกรนะคะ ด้านการประมงและในเชิงของการท่องเที่ยวดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีของเรา
การจัดงานเทศกาลกินกุ้งจันท์มีเป้าหมายที่จะยกระดับเป็นงานเทศกาลประจำปีของจังหวัดจันทบุรี โดยเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นส่งเสริมการบริโภคกุ้งภายในประเทศ เพื่อเพิ่มเพิ่มช่องทางการตลาด และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของเกษตรกร นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือให้กับกุ้งจันทบุรี เพื่อก้าวไปสู่การเป็นแบรนด์กุ้งจันทร์ที่มีคุณภาพและศักยภาพทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศต่อไป
โดยมีวัตถุประสงค์และการจัดกิจกรรมในครั้งนี้คือ เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงกุ้งที่มีคุณภาพได้จากเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งโดยตรง ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป สอง เพื่อสร้างการรับรู้ส่งเสริมภาพลักษณ์ภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์กุ้งจันทบุรี ให้เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับ สาม เพื่อส่งเสริมการบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้ง สี่ เพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่จะมาเยือนในฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งในงานนี้มีกิจกรรมต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วยการออก ร้านค้าจำหน่ายกุ้งสด อาหารทะเลสด การตกกุ้งเป็น การแข่งขันกินกุ้ง ประกอบไปด้วย การจำหน่ายอาหารแบบฟู้ดทรัคนะคะ เห็นมีจอดอยู่ด้านหน้ามีหลายคันอยู่ ซึ่งอาหารของจันทบุรีนี่รสชาติดีมาก แล้วก็สะอาดปลอดภัยนะคะ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็จะช่วยการสร้างโอกาสทางด้านการค้าให้กับอุตสาหกรรมกุ้งในประเทศไทย เพิ่มช่องทางการตลาดการสร้างรายได้ เพิ่มโอกาสให้แก่ด้านการค้าให้แก่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับวันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ภายใต้กรมการค้าภายในนะครับเราเดินหน้า สนับสนุน อุตสาหกรรมกุ้งของประเทศไทยต่อไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านการพัฒนาด้านกลไกการตลาดให้สามารถ ให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึง นะครับสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายผู้ผลิต ผู้ประกอบการตลอดจนการผลักดันให้กุ้งไทยมี มาตรฐานสามารถแข่งขันกับทั่วโลกได้
สาม สอง หนึ่ง กดค่ะ และขณะนี้ค่ะเข้าสู่เทศกาลกินกุ้งจันท์ครั้งที่สองได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมอัดแน่นไปด้วยความสนุกและที่สำคัญค่ะเราจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้พี่น้องชาวจันทบุรีได้อิ่มอร่อยกับกุ้งสดๆที่เต็มไปด้วยคุณภาพและร่วมสนุกไปกับกิจกรรมสุดพิเศษตลอดงานค่ะ
หลังจากที่เรา เดินตะลุยไปลุ้นกับเขาไปดูเขาย่าง แต่สุดท้ายครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรา ไป ได้รับมาหลังจากที่ไปลุยมานี่ครับ อันนี้ เขาคงมองแล้วนะว่า ผมอาจจะไม่มีความสามารถที่จะไปตักได้ นะครับ อันนี้คือขอบคุณทางผู้จัดนะฮะ ขอบคุณทางเซ็นทรัลด้วยนะครับก็ ย่างมาให้เสร็จเรียบร้อยสำหรับสื่อมวลชนนะครับน่ากินขนาดนี้นะฮะ เฮ้ยไซส์โอเคอยู่นะ ดูหัวดูหัวดูหัว ไปกินจุ้งกันกับเทศกาลกินกุ้งนะครับ สิบสองถึงสิบหก ที่ลานหน้าห้างเซ็นทรัลจันทบุรีครับ